และสำหรับในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ 2 ของเทศกาลถือศีลกินผัก หรือว่าถือศีลกินเจกันแล้วนะคะ ซึ่งทางด้านของนายกเทศมนตรีเมืองสุไหงโกลกของเราค่ะ วันนี้ก็ได้เข้าร่วมรับประทานอาหารเจนะคะที่สถานธรรมฉือหว้าสุไหงโกลกค่ะ เนื่องในเทศกาลกินเจ 13-21 ตุลาคมนี้ค่ะ เที่ยงวันนี้นะคะที่สถานธรรมฉือหว้าสุไหงโกลกค่ะ ขออภัยค่ะนางสุชาดาพนรานายกเทศมนตรีเมืองสุไหงโกลก ได้นำคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการและก็พนักงานของเทศบาลเมืองสุไหงโกลก เข้าร่วมรับประทานอาหารเจ เนื่องในเทศกาลกินเจประจำปี 2558 และเพื่อเป็นการถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำหรับในช่วงของเทศกาลกินเจในทุกๆปีนะคะ สถานธรรมฉือหว้าแห่งนี้ค่ะจะมีการจัดทำอาหารเจ หลากหลายรูปแบบหลากหลายเมนูนะคะ ไว้คอยแจกจ่าย ให้แก่ผู้ที่ถือศีลกินเจตลอด 9 วันด้วยกัน และโอกาสนี้ค่ะ สถานธรรมฉือหว้าก็ขอเชิญชวนผู้ที่มีจิตศรัทธาทุกท่านนะคะ ร่วมรับประทานอาหารเจ ในช่วงของเทศกาลถือศีลกินเจระหว่าง 13 ถึง 21 ตุลาคมนี้ ซึ่งก็สามารถไปกันได้ค่ะ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ที่สถานธรรมฉือหว้าสุไหงโกลก ถนนทรายทอง 3 เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกของเรานี่เองค่ะ